นี่เอง เองครับวะ
ยังก็เบล
I should surely go
อืม
โอ้ยหันละยังไม่เห็นกันเลย
อืม ย่านแม่บ่เห็นย่านแม่บ่เห็นไก่
จักกันเนาะ แต่เขาไม่เห็นเจ้าของ
ย่านแม่บ่เห็นไก่เออแม่เห็นแล้วจ้าจ้ะแม่เห็นแล้ว
แต่จะไม่เอาไปเห็นมันหุ่นยักษ์คักนั่นเถอะเลย
อืม ลุงเฮ็ดหยังลูกลุงเฮ็ดหยัง ลุงเฮ็ดหยังลูก
ที่เกียจบอกแม่ ยกหม้อลงให้ก่อนแม่ ลนขนไก่ก่อน
น้องเบลจะกินต้มไก่บ่เบลเบลกินต้มไก่บ่